คู่ซี้ตีเนียน
พี่นี้ฟังดูแล้วดูเขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้ชายใช้ชีวิตด้วยยากไหม
ดู อืม ฮะ
ง่ายคุณจะยากอะไรผมไม่
คุณตัดสินตัว
ผมว่า
ไม่
เองแล้ว
เพราะว่าผมจัดการให้หมดอ่ะคุณจะไม่ว่าคิดอะไรเออ
ไม่ คือคือไม่
<laughs> เออจริง
อันนี้มัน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 ง่ายสำหรับคุณไง
เอ๊ะใช้ได้ไหม
ๆง่ายสำหรับคุณไง
แต่คนอื่นก็แบบอุ๊ยทำไมนี้ฉันไม่อยากกินอย่างนี้ก็ฉันอยากกินอย่างอื่นแล้วคุณจะบังคับฉันทำไมทำให้ฉันกินแบบนี้ด้วยอ่ะ
ที่พูดขึ้นมาเนี่ยน้องลีอ่ะน้องลีอ่ะเขาบอกมาว่าแบบอยู่กับพี่ฟลุ๊คแล้วเหนื่อยจังเลย
ตีเนียน
เขาเป็นคนรู้ตัวว่าเขาอะเยอะ คือจะมีไอเดียตลอดเวลา แล้วเขาก็จะโทรมาบอกคนที่ร้านอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ พยายามคิดจะปรับนู่นนี่ตลอดจริงๆค่ะ มีโอกาสตามเขาไปถ่ายรายการอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไปทั้งร้านมิชลิน แล้วก็ร้านธรรมดาด้วยขอให้อร่อย แล้วก็ติมันมาก แล้วก็ชมมันมาก เพราะว่ามันอยู่เมืองนอก พอไปที่นู่นก็คือเขาก็พูดเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นฟังเขาติฟังเขาชมมันจริงๆค่ะ เป็นคนที่มีความน่ารักค่ะ ด้วยความที่แบบอย่างไอ้เรื่องเยอะของเขาอย่างเงี้ยมันบางครั้งก็ทำให้เราสบายดีเหมือนกันเราไม่ต้องเยอะแล้วไงเขาก็เยอะแทน
ผมเนี่ยเรื่องมากแทนเขาหมด
จัดการให้หมด
อ๋อ
ผมไปไหนกับใครเนี่ยทุกคนจะดูดีหมด
เออจริง เออลืมคิดเรื่อง
เออ
เหมือนกองถ่ายเมื่อก่อนเนี้ยคนที่ผมแบบว่าบ้าๆแล้วก็เอาไมโครเวฟไปเองสมัยก่อน
นี้อ่ะ
อ่าทุกคน
อืม
ที่มันยังไม่พัฒนา
สบาย
ทุกคนก็กลายเป็นสบายแล้วกองถ่ายก็ไม่มีคนนวดก็เอาเก้าอี้นวดไปเอง
อืม
แล้วก็ร้อนก็เอาแอร์ไปติดเอง แล้วมันก็กลายเป็นอ่ะทุกคนก็สบายไง
เอาแอร์ไปติดที่
อืม
กองถ่ายนารีสโมสรพี่เอาแอร์ไปติด
กองถ่ายแล้วอืมบ้านตัวอย่างที่เคยได้ยิน
เพราะมันร้อนอ่ะคือแอร์มันไม่แรงพอคือแอร์มันจะแบบคนอยู่สามสี่
อืม
แล้วค่าไฟใครรับผิดชอบ
คน อันนั้นก็กองก็ช่วยจ่ายหน่อยแล้วกันพี่
เออเราติดแอร์ให้แล้ว
อุ้ยอุตส่าห์ติดแอร์ให้แล้วจ่ายหน่อยดิ
เออ
โอ้ยลงทุนขนาดนี้
สุดยอดอ่ะ
คือตั้งแต่ผมคบคนมาเนี่ยนะผมยกให้คุณเลยเป็นคนที่เวอร์ที่สุด
ค่ะ
ไม่ผมผมผมมั่นใจว่าผมเวอร์แต่ผมไม่รบกวนใคร
แต่ว่า
ไม่เออ
ไง
เออ
คุณเวอร์
เออ
ใช่ใช่
ในความเวอร์ของคุณเนี่ยมันมันมันดูแล้วมันน่ารักดีคุณทำได้คนเดียวนะให้ผมไปทำนี่มีคนด่า
มันมีข้อน่ารักนะ ถูก โหเอ็นดู
ทุก
เออ
อ่ะ
คนก็ด่าอยู่ทุกวันนี้ คนก็ด่าอยู่
เออ
เพียงแต่ว่าก็เราก็ไม่ได้รบกวนใครนี่หว่า
เออคุณทำถูกแล้วแหละ
แล้วแถมเพื่อนรอบข้างสบายอีกต่างหากด้วย
ทุกคนก็แอร์เย็นสบาย happy กันหมด
ถูกต้อง
เออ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 
อืม
คือน้องลีเขาก็รู้สึกแบบนี้ใช่ไหมคะว่าแบบเออพี่ฟลุ๊คจัดการให้หมดทุกอย่างเลย
ไม่ไม่ต้องถามอ้อมๆก็ถามเขาไปเลยตรง
<laughs>
ไม่ลีก็เป็น
เอาเมื่อกี้บอกให้พิมพ์เนียน
ๆว่า ฮะ
พูดตรงน้องลีก็เป็นคนดีอยู่แล้ว
อ่า
แล้วเขาเป็นคนที่แบบเกรงใจคนอยู่แล้ว
อ่า
ค่ะ
เวลาเขาไปไหนเขาก็ยิ่งสบายเขาอยากเพราะไม่ต้องของอะไรเลยเพราะว่าพี่บุ๊กจัดการของหมดแล้ว
อืม
แล้วอะไรที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยเข้ากันได้ดีมากๆเลย
นั่นไฟ
เออ
มันต้องมันต้องความบ้ากินนี่แหละผมว่า
อ๋อ
เขาก็ชอบเหมือนกัน
คือเขาก็ชอบกินเหมือนผมเลยอ่ะ
อ๋อฮะ
คือเขาชอบกินเหมือนกัน
ใช่ก็ดูตัวกลมนิกเลยเนี่ย
อ๋อ
<laughs> สองคนช่วยกันกลมน่ารักจะตาย
ก็กลมลายๆกลมกันทั้งคู่เลยเนี่ย
พิถีพิถันในเรื่องการกินกันทั้งคู่
ใช่ก็แบบนิดนึง
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างงี้เออ
อ๋อแล้วปกติไปกินที่ไหนกันนอกจากร้านของตัวเองแล้ว
ส่วนใหญ่ผมชอบไปกินหลายที่เลยแบบถ้าญี่ปุ่นผมก็จะไปกินหลายร้าน
อ่า คือจะไปกินแต่อาหารฝรั่งไหมหรือไม่ไม่ใช่
ก็ไม่ไม่ผมจะแบบชัดเจนว่าฝรั่งเนี่ยจะกินเต็มที่อาทิตย์ละสองสามวัน
กินทุกชาติอ่ะ ค่ะ
อ่า
คนไทยมันกินเยอะไม่ได้เลี่ยน
อ่าเลี่ยน
ค่ะ
แล้วผมก็จะกินญี่ปุ่นประมาณสองสามวัน
อ่า
อืม
อืม
แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นอ่าเป็นกลางวันกลางวันที่ไทยตลอดครับ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเป็นคนปกติ
เอออยากรู้ว่าว่าอย่างพี่
อืม
กะเพราก
ฟลุ๊กอ่ะ
อืม
๋ว
ทานอาหาร
ส้มตำส้มตำ
ยเตี๋ยว
ข้างถนนไหม
กันไหม
กินตอนกลางคืนดึกๆเนี่ย
เยาวราชเยาวราช
สามแปดสั่งหมูปิ้งพี่อ้วนมากิน
อ๋
อื
ซอย
อ
ม
สี่มากิน
คือ
อืมก็ทานได
ไม่ว่าจะอะไรเป็นอะไรก็ตามที่อร่อยคุณ
้
ขอให้อร่อยขอให้อร่อย
กินได้หมด เออ
เท่านั้น
กินได้หมดอร่อยสะอาดกินได้หมด
ใช่ ใช่ขอให้สะอาดก็ดีเหมือนกันเพราะว่ากลัวท้องเสีย
เออ อืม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 
แต่ถ้าคุณคุณอยากจะลดความอ้วนก็ผมก็แนะนำก็กินของไม่สะอาดก็ได้
เฮ้ย
ก็แป๊บเดียวผอมเลยอะ
มันก็ปุ๊บเดียวสะอาดเลยครับผอมเลยครับอันนี้ก็แล้วแต่คนนะฮะ
อันนั้นก็ผิดวิธีไปหน่อย
อันนี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อาจจะป่วยด้วย
คู่ซี้ตีเนียน คู่ซี้ตีเนียน
นี
นี่ที่เรารอคอย
่ ไอ้ก้อนเมื่อกี้นี้นะ
ไอ้ก้อนเมื่อกี้ก้อนละหมื่นเนี่ยนะมาเป็น
ไอ้ก้อนเมื่อกี้ ก้อนละหมื่น
ค่ะ
ต่อนเล็กหนึ่งนิดนึงแบ่งมานี่
ใช่อันนี้ก็
อ่า
โอ้โฮดูดีมาก
สองพันประมาณสองพัน
สองพันบาท
นี่ค่ะสองพัน บาท
อืมแต่อันนี้มันเป็นมัตสึกะที่ปกติเนี่ยถ้าคุณไปกินร้านซูชิ
อืม ครับ
คำหนึ่งครึ่งหนึ่งของอันนี้บางๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันก็คือคำละห้าร้อยที่เขา
ห้าร้อยอ่ะ
อุ๊ย
อ่าเวลาคุณ
โปะโปะหน้าซูชิเออ
โปะหน้าซูชิเผา
อื
เผา
ห้าร้อย
อๆ ๆ ๆ ๆ
อาบุริอาบุริ
ที่สำคัญนี่
อันนี้คือถ้าขายก็สามสิบแจว
นายไฮไลต์เสิร์ฟกับน้ำจิ้มแจ่วด้วยค่ะ
แจว เราเอามัตสึกะจิ้มแจ่วเลยใช่ไหมครับผม
ได้เลย
แล้ว
ขอลอง
อะ
แล้วมีสองรส
ชิม
ลอง
สองรสให้ชิมสองรสแล้วก็
อ่ะ
side dish ผมภูมิใจเสนออร่อยมาก
ค่ะ
มั่นใจ
อันนี้คือ
อันนี้คือ
อันนี้คือเป็นเป็นเอ่อมันฝรั่งใส่กับเบคอน
เขาเรียกว่า มันฝรั่ง กับเบคอน
อ่า
แล้วก็ผมเอาไปใส่
พาสลีย์
สูตรพิเศษคือพาสลีย์อะไรพวกนี้แล้วก็ bone marrow ข้างใน
โอ้โห
ไอไอไขกระดูกที่
คือ
ไขกระดูกของไอ้เหมือนออสบู
ที่เวลาเขากินโอซาบูโก้
แล้วเขาเอาไงอ๋อเอามาป่นเหรอ
โก้ตรงกลาง
โอ้โหไม่
เขาเอามาทำอะไรคะ
แล้วเอามาเป็นเหมือนน้ำมันในนี้โคตรอร่อยเลย
โอ้โห
จริงเหรอ
ลองชิมแล้วก็จะเข้าใจ
อ้าว
นี่คิดเองเหรอ
ว่าที่ผม
สูตรคิดเอง
อันนี้อันนี้ชอบมากเลย
ขอชิมก่อนแล้วกันอันเนี้ย
โอ้โฮพิมภูมิใจในตัวพี่มากเลยอะ
มา
มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆไงใช่ไหม
<chuckles>
ชิมอันนี้ก่อนนะ
ไม่หรอกวันนั้นพอดีซื้อมาที่บ้านแล้ว
เอาเลย
มา
มันเหลือแล้วก็ไม่รู้ทำอะไรก็เลยใส่ไว้ในมันบดไอ้ใส่ไว้ในมันมันอบมันนั่นเกิดอร่อยเว้ยเราก็เลยเอ้ยงั้นเรามาทำ
อะฮะแล้วมันดันอร่อย ค่ะ นี่ครับ
เออครับผม
กินดีกว่า นะฮะ
ชิมดูชิมดู
เนื้อนะ
อันหนูกินเลยลูก
ทานกับเนื้อนะ มันเป็น
อือหือไอซาดิสอร่อย
อื้อฮือ
นะ
อืม
จิ้มไปก่อน
มื้อเย็นไม่ต้องกินกันแล้ววันนี้
จิ้มอย่างนี้ก่อนอย่างนี้นะฮะ
อืมอร่อยทั้งสองซอสอะ
อืม จิ้มแจ่วเลยว่ะ
ใช่ไหม
เราพอถูกปาก
เพราะว่าคนไทยอ่ะมันตัดรสเลี่ยน
มันเลี่ยนพอมันเลี่ยนปุ๊บมันต้องตัด
อือฮึ
อืมพอตัดรสเลี่ยนปุ๊บจบเลย
เออแล้วก็นี่ถ้าเกิดว่าขอข้าวเหนียวเดี๋ยวไปหาซื้อให้
ใช่ นี่พูดแบบไม่อวยเลยนะคุณผู้ชม
<laughs>
อาหารที่เอามาวางเมื่อสักครู่นี้อร่อยทุกจาน
ครับ
และอย่างที่พี่ฟลุ๊คเขานำเสนอจริงๆ
ทุกจานอร่อยจริงๆ ผมว่าคุณฟลุ๊กเนี่ยเขาให้การพิถีพิถันในเรื่องของอาหารแล้วผมว่ามันมันคือเขาศึกษามาตั้งนานแล้วไง
ค่ะ
อย่างที่บอกว่า
มีความรู้จริงอะ
เลิกเล่นละครไปทัวร์กินอย่างเดียวตอนนี้ได้มิชลินมาเป็นร้อยดาวแล้ว
อืม เออ
สองสามร้อยละ
<laughs>
สองร้อยดาวแล้วเออเดี๋ยวก่อนตอนนี้คุณทำอะไรอยู่เนี่ย
เจ๋งอะ
จริงๆแล้วทำรายการทีวีผม
อ่า
ค่ะ
ทำผมทำรายการเนี่ยพลัสทีวีมาประมาณสิบปีแล้วครับเป็น
อ๋อค่ะ
ซัดทีวีที่ไปกินแล้วไปด่าเขาเนี่ยที่ผมบอกใช่ไหม
กินเที่ยวทั่วโลก
<laughs>
โอเค
ที่ไปด่าเขาได้ไม่ไม่แต่เดี๋ยวนี้ก็มีชมนะ
เออ มีชมอยู่ใช่ไหม
มีบ้าง
ไม่ไม่คือถ้ามันด่าคือถ้าด่านี่แปลว่ามันต้องแย่จริงๆคุณอาจจะเจอเชฟที่มันแย่เพราะว่าคือมัน
โอเค อ่ะแพงจังแล้วไม่อร่อยด้วย
อืมไม่อร่อยด้วย
โอ้โหแม่งแบบไม่อร่อยแบบ
อย่ามานะคุณผู้ชมพูดอย่างงี้เลย
คือ อย่า ร้านนี้อย่ามาเลยนะครับเป็นร้านที่ทุกคนแนะนำว่าต้องมาแต่ผมกินแล้วเนี่ยเสียดายเงินถ้าคุณอยากเสียดายเงินคุณก็มาเถอะ
<laughs> มาลองดูซิ
เออชัดเจน
เออไม่ได้ไม่ได้บอกว่าอย่ามา
เออ
อยากมาก็ได้
อยากลองก็ได้
อยากลองก็ได้แต่ผมบอกว่าผมเสียดายเงินอ่ะ
อันนี้ก็สรุปว่าคุณทำรายการเป็นหลักแล้ว
เป็นหลักอาชีพ
ครับ
ก็ทำร้านอาหารเนี่ยเป็นรอง
หลัก ค่ะ
ใช่แต่ตอนนี้
แต่ก็มาบ่อยตอนนี้อันนี้มัน
แต่ตอนนี้มันไกลจะหลักแล้วเพราะว่าตอนนี้
อันนี้จะกลายเป็นหลักแล้ว
มันต้องดูแลใกล้ชิดนะ
เริ่มมา คือพอพอทำอย่างที่น้องชินบอกอ่ะคือมันมาแล้วเราต้องแบบว่า
ค่ะ
ละเอียดมาก แล้วเรา
ค่ะ
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนทุกเมนูทุกอัน
อืม
อืม
คิดดูดิครับวันหนึ่งเนี่ยมันสามารถจะบอกเชฟได้เต็มที่ก็คือประมาณ หนึ่งถึงสอง เมนู
อา
ในเมนูของเรามี ห้าหกสิบ อย่าง ผมก็ต้องปรับทีละจานทีละจานไปเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
แล้วคุณมีการวางแผนอนาคตยังไงกับร้านนี้บ้างว่าทุกเดือนเราจะมีเมนูเด็ดมาออกมาแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนจัดอีวงอีเวนต์
อันนั้นอ่ะอันนั้นตั้งใจว่ามีแน่ไอไอเมนูเด็ดจะมีแน่ๆทุกเดือน
อ่า ครับ
แล้วก็ตั้งใจว่าสมมุติว่าเป็นฤดูของอันนี้
ครับ
สมมุติเป็นฤดูของ pigeon
อ่านกพิราบ
ฝรั่งเศส
อืม ก็จะต้องมี
เราก็จะสั่งมาแล้วก็จะเป็นเดือนนี้เป็น
อ่า
pigeon แล้วมีเฉพาะเดือนนี้เท่านั้น
อ่า
เดือนนี้เป็นแบบเนื้อกวางสมมุติ
อ่า
ก็จะมีแต่ไอเมนูหลักๆที่เรามีอยู่แล้วอย่าง
อืม
lobster อะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งขายดีเราต้องมี
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะมี lobster ที่แบบเรียก oyster month สมมุติเป็นแบบ
ครับ
oyster ที่เจ๋งๆช่วง
แต่ไม่
ครับ
นี้อร่อย
เอามาทำหอยทอดแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ
มันมีคนขอให้ทำอยู่เนี่ยพี่ก็งง
มีด้วยนะ
หรือไม่ก็บางเดือนที่มัน
อยู่เนี่ย
muscle มันดีก็จะมี muscle มีอะไรอย่างนี้
อื ม
มา
mussel mussel มีมาเดือนสองเดือนที่แล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาใหม่เมื่อมันดีเมื่อไหร่จะกลับมาอีกช่วงนี้หอยจะ
ครับ อ๋อ
ต้องติดตาม
ไม่ค่อยดี
ใช่ใช่
ถามถึงน้องอาชิบ้างดีกว่าลูกชายสุดที่รักของพี่ฟลุ๊ค
เออลูกชาย ผมผมเห็นนะวันนั้นเขามาถาม ผมเจอเขาเขาบอกว่าเนี่ยมาฟังเพลงวันเสาร์ประจำที่นี่เออหมดเลย
โปรโมทให้พ่อ
อ๋อ
พ่อ
น่ารักมาก
เออ
ไม่อาชีก็มาช่วยชิมกับพ่อบ่อย
เขามาช่วยชิม
เป็นยังไงเขานิสัยคล้ายๆพี่ฟลุ๊คบ้างไหมคะ ชอบกิน
เขาเขาก็ซึมซับ
ชอบวิจารณ์อะไรอย่างงี้ไหม
เขาก็ค่อนข้างซึมซับไปเยอะครับหลังจากที่
ค่ะ
อืม
พอเราถ่ายถ่ายรายการน้องอาชีก็ถ่ายด้วย
อือหือ
อ่า
เขาก็แต่ตอนแรกเขาก็จะนั่งชิวๆไม่พูดนั่งชิวกินไป
ครับ
กินไปเรื่อย
ตอนนี้เริ่มพูดแล้ว
อร่อยไม่
ๆเริ่มเสนอความคิด
อร่อยมาก
อร่อย
เห็น
เริ่มแบบเยอะบางทีแบบแกล้งด้วยบางทีสมมติกุ้งเนี่ยมันก็คนเราก็ไม่กินหางกุ้ง
ครับ
ค่ะ
อาชีก็บอกว่าอร่อยมากกินกากกุ้งให้ดู
ครับ
อร่อยจนกระทั่งกินหมดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่นมุกของเขาเอง
<laughs> เออเริ่มเริ่มอืม
เออก็เลยแบบแล้วก็เออแปลว่าแนวนี้มีสิทธิ์จะไปได้
เออ เอาสุดท้ายให้คุณฟลุ๊กฝากร้านกันสักนิดหนึ่งครับ
ได้ ก็ใครที่เป็นคนชื่นชอบในการกินอาหารอร่อยๆนะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็อยากให้มาลองกัน
อ่าร้านอยู่
นะร้านอยู่ไหน
ค่ะ
ที่ไหน
สุขุมวิทยี่สิบสี่ครับอยู่ติดกับโรงแรมเดวิสโฮเทล
อ่า เดวิดโฮเทล
ค่ะ
นะก็โทรมาได้ครับศูนย์
หาไม่ยากหาไม่ยาก
แปด สอง สี่ตัว เจ็ด สี่ เจ็ด สี่
โอเค
เพื่อจะได้ไม่หลง
โอเค
แต่ไม่หลงชัวร์ครับง่ายมากหาง่ายครับ
ไม่หลงอยู่แล้วล่ะวันนี้ขอบคุณคุณฟลุ๊กมากคร
ขอบคุณป๋าขอบั
ขอบคุณครับ
บ
คุณป๋าค่ะ
ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับยินดีครับให้ลองให้ลอง
โอ้โห
วันนี้สนุกสนานมากคุณผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ ติดตามดูซิว่าเราจะไปตีเนียนกับใครอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ
พบกับสาวสวยทายาทโรงแรมสุดหรู และผู้บริหารแบรนด์คิปลิงคุณป่อศรีกัญญา พร้อมกับ วี ที อาร์ พิเศษส่งตรงจากซุปตาเมืองไทยระดับพี่เบิร์ดห้ามพลาดเด็ดขาด สนับสนุนโดย สาหร่ายทอดกรอบมาชิตะ ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform
อืม คุณกินอย่างนี้คุณไม่กลัวอ้วนเหรอ
ไม่ไม่ไม่กลัวเพราะไม่อร่อยผมคายเลยไง
โอ้โห คลาสสิก
ไม่อร่อย
อร่อยปุ๊บอ้วนเลย
ทุย ไม่อร่อยเลยไปทำใหม่